ฝั่งนี้เสิร์ฟแง่งข้ามแง่งฝั่งนู้นหลังเท้าข้ามฟรี อ่านะครับมาแล้วครับ โอ้โหเอาแล้วครับป๋าหมานขึ้นนำแล้วหนึ่งศูนย์ หนึ่งต่อศูนย์เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดแง่งเข้าไปป๋าหมานเปิดเอาโยก มองมาเจ้าชาเปิดเอาเอาแล้วป๋าหมานขึ้นนำสองศูนย์ ป๋าหมานเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาป๋าหมานว่าไงมงหัวเบี้ยว เอา เอาทักทายเจ้าปานนะครับหุ่นไพวันแล้วป๋าเทิมศักดิ์นะครับ ศูนย์ต่อสอง เอาเปิด ยก เอาแล้วออก หนึ่งต่อสองนะครับ เอาแล้วสองต่อสามนะครับเจ้าชาเสิร์ฟหลังเท้านะครับ ข้ามแง่งนะครับเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ สองต่อสองนะครับ ป๋าหมานเสิร์ฟมาเจ้าชาเปิดกลับไปป๋าหมานเปิดหัวเอายกขึ้นมาป๋าหมานแปรมาออกโอ้โห เอาทักทายครับบอกสีดาชัดเจนถ้าสีดาถ้าอำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมครับ เอาป๋าหมานป๋าหมานแปรกลับมาเจ้าชาแง่งกลับไปป๋าหมานเปิดหัวเอายกเอาป๋าหมานมงมาเจ้าชาแง่งกลับไปป๋าหมานเตะออกโอ้โห คุณไพวันไปทำอะไรอยู่ที่ศรีดา ศรีดาแถวแถวอำเภอคงก่อนถึงบัวใหญ่ เอาป๋าหมานเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา เอาไปแล้วไปแล้วป๋าหมานว่าไงป๋าหมานว่าไงเอาเข้าป่าเข้าดงเอาแปรกลับมาก่อนเจ้าชาแง่งกลับไปโอ้โห เอาทักทายคุณสุริยาเกิดสิวเกิดผิวดีนะครับ ทักทายทั้งสามสิบสองท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ สี่ต่อสองนะครับ ป๋าหมานเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาป๋าหมานยอดเรียบร้อยโอ้โห สองต่อสี่นะครับ เจ้าชาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเอาแง่งสวนไป ป๋าหมานดิ้นแล้วเรียบร้อย เอาบอกสุรินทร์ชัดเจนนะครับเอาทักทายเจ้าชัยวัฒน์นะครับอยู่ระยองเป็นไงบ้าง เอาโมงมาเรียบร้อย
สามลงสามลง สามลง ห้าสองลง
ทักทายทั้งสี่ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับ ขอกำลังใจจากเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามในช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ในคลิปตะกร้อไฮไลท์มันๆครับ
สั่งที่ว่าไอ้ผัดอะไรนะ
เอาทักทาย เอฟ ซี จากทาง เพื่อนบ้านนะครับ เอา ออกเอาแล้วป๋าหมานไล่มาเป็นสามสี่ สามต่อสี่อยู่ทางระยองก็ดูแลสุขภาพด้วยเด้อเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ที่อยู่ทางระยองนะเจ้าชัยวัฒน์ด้วยนะครับ เอาป๋าหมานว่าไงเปิดหัวเอายก ซันแบ็กมาเรียบร้อย โอ้โห เอา เอาทักทายป๋าป้อมนะครับปีชากับไก่แก้วนะครับ กรรมการมองออกนะครับต้องให้สิทธิ์กรรมการนะครับไปถ้าไปค้านกันแล้วทะเลาะกันไม่เล่นไม่ได้จบเกมแน่นอน เปิดหนึ่ง เอาช้าว่าไง ดีนะครับโอ้โห เอาขอบคุณนะครับสุริยาบอกป๋าพักผ่อนบ้างนะครับ พรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่งครับไม่รู้จะเดินทางไปไหน ป๋าหมานเปิดหัวเอายกเข้ามาเอาป๋าหมานมงมา มงเอา โอ้โห ร้อยเดียวก็พอ เอาเจ้าชาแง่งกลับไปนะครับ เจ้าเหรอ เจ้าเหรอ เจ้ามานั่งอยู่ทางพ้นเจ้าสูบบุหรี่อ่ะ
สองติดติดกักตัวไปแล้ว
เอาทักทายนะครับเจ้าโจห้าวเป็นยังไงบ้างตอนนี้สุขภาพดูแลตัวเองในเด้อเจ้าโจห้าว แผลอย่าให้ถูกน้ำเด้อ โอ้โหป๋าหมัน <laughs>
ตรงตัวแล้วจะก้าวซ้ายขวาไม่เอาอย่าง ตรงตัวก็ให้เขาเยอะหน่อย
ทักทายป๋าทองใสด้วยนะครับป๋าหงอกพระรามสาม หกต่อสี่นะครับ เบิร์ดหนึ่งเอายกเข้ามาป๋าหมานโมงมา เอาละครับ โอ้โห กว่าจะได้แต่ละลูกแต่ละแต้มนะครับป๋าหมานสอสะพานแพงล้มแล้วล้มอีก เราดูเป็นเกมกีฬานะครับเรา ป๋าหมานเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟดีด้วยเอาแล้วแต้มไล่มาเป็นห้าต่อหก
มันบ่มีจังหวะตีคนบ่ได้ซ้อมเข้าใจบ่
เอาป๋าหมานเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟดีด้วยเอาแล้วทัดเน็ตลงเป็นแต้มเท่าหกต่อหก
บ่บักโดมันมันยกเขาจุดแต่ข่อยตียาก มันยกมาแต่ใกล้เข้าใจบ่บักโดมันบ่เอาหัวตัดรับ
หกต่อหก
มันเอาขารับ
เอา เอาเอาแล้วป๋าหมานขึ้นแล้ว เจ็ดหกแล้วครับตอนนี้
ข่อยยืนกับบักเหลือเขาเสือใส่หัวบักเหลือเอาหัวรับปุ๊บเขาติดตัดออกไปเถอะมันก็ยกซับเข้ามาสิตีง่ายบักโดมันเอาขารับมันมันยกไปจังซี่นี่ เออเขาตียาก แต่ว่าถ้าถ้าเล่นกับบักเหลือสองคนปุ๊บ ข่อยเปิดปุ๊บไปนี่บักเหลือก็ยกตัดเข้ามานี่ข่อยข่อยก็ตีเลือกเลยนะ แต่บักโดมันยกอยู่พี่มันยกอยู่กลางข้างหลังพี่มันยกไปจังซี่ข่อยตีบ่เป็นเลย
หกต่อเจ็ดนะครับ
บักโดมันยกจากนี่แม่เหลือ
ป๋าหมานเปิดเอายกป๋าหมานกระทืบมาแล้วโอ้โห
ยกตัดมาจังซี่ บักโดมันบ่เป็นคนเปิดหัวเวลาเออ นั่นมันยกไปจากไกลตีหัวยากเจ้าว่าบ่ แต่ว่าตียากคือเก่า สำหรับหมู่เฮาไหนแต่ว่าถ้าสำหรับหมู่บักนิกหมู่หมู่บักหัวอาชีพเขาคำนั้นเขาตีได้
เจ็ดต่อหกครับป๋าหมานนำนะครับเอาเสิร์ฟไม่ข้ามโอ้โห ทักทายคุณทองพูนทางนาทีอีกรอบหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ถ้าอะไรไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับจะไปสนามสายสามอีกนะครับ หกต่อเจ็ด
เขาก็เลือกเอาเลย แต่บักโดมันยกมันยกอยู่พี่นะมันยกมันยกตรงไป
เนี่ย
เขาก็อยู่บ่มี เขาเขาสิผิดตีบ่ได้เลย
ยังไม่ทานข้าวเลยครับแต่ก็เตะต่อตลอดห่อข้าวมาด้วยนะครับ ซื้อข้าวเหนียวซื้อหมูทอดมาแล้วเดี๋ยวค่อยกินเอา เอาแล้วป๋าหมานขึ้นนำเป็นแปดหก เบอร์เสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟ เอาเอาแล้วเก้าต่อหกแล้วครับตอนนี้
เสิร์ฟสองร้อยเหมือนเสิร์ฟสองร้อยพอ
เอา
เหมือนนสองร้อย
เอานี่
ผมเหมือนคุณ
ผมเล่นนี่
สองร้อย
เออ
อีกร้อยนึง เลยกับเข้มเลย สองร้อยสองร้อยผมเป็นทุนนะสองร้อย
ประมาณเสิร์ฟกินประมาณ
ป๋าหมานเปิดหัวเอายกป๋าหมานมงมา เปิดหนึ่ง เอาป๋าหมานแปรกลับมาเปล่า
ปานปานประมาณปานเฮ้ย
มงมาเรียบร้อย
ต่อห้าสี่
โอ้โห
สอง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 
ลูกเดียวเกมบอก
สอง สองต่อสองต่อ ได้สามต่อเว้ย
ก็แต้มเดียวเกมนะครับป๋าหมานนำอยู่ที่สิบเอ็ดต่อหก เอาเกมโอ้โห นี่ยังวะ ฮะ จบเกมแล้วนะครับป๋าหมานสอสะพานแพงเอาชนะไปได้ที่สิบสองต่อหกนะครับ